เกิดเป็นคนอีสาน
สวัสดีครับ พบกับ podcast อีสานคนอีสานสมแล้วที่เป็นคนอีสาน คนอีสานอธิบายที ถ้าใครที่ได้เล่นโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า TikTok นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนที่ได้เห็นคอมเมนต์เหล่านี้ในโพสต์ข่าวหรือโพสต์ทั่วๆไป และคลิปที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับคนอีสานอย่างแน่นอนครับ และใต้คอมเมนต์เหล่านี้ครับก็จะมีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก แถมตอบด้วยถ้อยคำที่อาจจะรุนแรงเช่น อีสานแล้วมันเป็นหยังมีปัญหาอะไรกับคนอีสาน หรือแม้กระทั่งถ้อยคำรุนแรงอย่าง คนอีสานแล้วหนักหัว ปรากฏการณ์นี้นะครับเริ่มรุนแรงขึ้นในช่วง 2-3 ปีมานี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับกับสังคมโซเชียลของไทย มันคือการเหยียดคนอีสานหรือไม่ เราจะมาหาคำตอบด้วยกันกับ podcast ตอน คนอีสานอธิบายคลิปนี้ทีครับ อีสานคือคำเรียกพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะครับ ประกอบไปด้วยจังหวัดจำนวนทั้งสิ้น 20 จังหวัด โดยจะเริ่มตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราช แล้วก็ไล่ขึ้นไปเลยครับ ส่วนคนอีสานก็คือคนที่เกิดและอาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว หรือมีพื้นเพบรรพบุรุษที่อาศัยอยู่ในจังหวัดแถบอีสาน พูดภาษาอีสาน ลักษณะนิสัยของคนอีสานที่โดดเด่นนะครับ คือคนอีสานเป็นคนที่มีอารมณ์ดี สนุกสนาน มีความเป็นมิตร กินง่ายอยู่ง่าย อดทนต่องานหนัก ซึ่งตัวตนของความเป็นคนอีสานเนี่ยนะครับ ก็เกิดขึ้นมาจากความที่ภาคอีสานนี่ถือว่าเป็นดินแดนที่มีแต่ความแห้งแล้งนะครับ ทุรกันดาร เนื่องจากประชากรชาวอีสานส่วนใหญ่ทำเกษตรกรรมที่ต้องอาศัยน้ำฝนในการทำการเกษตรนะครับ ซึ่งถ้าปีไหนน้ำแล้งจากฝนที่ขาดช่วง ก็จะกระทบต่อวิถีชีวิตเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อไม่มีน้ำก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องอยู่กันแบบนั้น ด้วยเหตุนี้แหละครับ ตัวตนของความเป็นคนอีสานมันจึงถูกหล่อหลอมให้มีความเป็นนักสู้ ซึ่งก็สะท้อนผ่านชีวิตหลาย ๆ อย่าง เช่น อาหารที่จะเป็นอาหารที่ทำง่าย ๆ หาได้ทั่วไป อย่างเช่นการกินแมลง สะท้อนให้เห็นถึงการเอาชีวิตรอด เมนูอาหารอย่างปลาแดกบองหรือปลาร้าสับนี่ก็พัฒนามาจากการที่ต้องถนอมอาหารไว้กินเป็นปีๆ และเมื่อชีวิตมันยากลำบากขนาดนี้ครับ การที่จะจมอยู่กับความหดหู่ของความแร้นแค้นจากเรื่องความแห้งแล้ง มันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนัก ชาวอีสานจึงปรับวิถีชีวิตนะครับ เพิ่มเติมความสนุกสนานเข้าไป ผ่านเสียงเพลงอย่างหมอลำหรือการแสดงต่างๆ ที่เรียกได้ว่าเกิดขึ้นมาจากวิถีชีวิตชาวอีสานล้วนๆเลยครับ เข้าถึงง่าย ไม่ต้องมีพิธีรีตองใดๆ เป็นศิลปะที่เรียกได้ว่ามาจากชาวบ้านเพื่อชาวบ้านอย่างแท้จริง มันก็เหมือนเราลืมเรื่องที่ยากลำบากในชีวิตแล้วมาสนุกกับหมอลำนั่นเลยครับ เนี่ยแหละครับ คือการอธิบายตัวตนของคนอีสาน แล้วการเหยียดคนอีสานมันเริ่มมาจากตรงไหนล่ะครับ อย่างที่กล่าวไปในข้างต้นนะครับ คนอีสานมาจากพื้นแผ่นดินที่มีความทุรกันดารไม่มีความเจริญใดๆ และผู้คนส่วนใหญ่ก็ดูซื่อๆทำให้เมื่อมีการอพยพเข้ามาในพื้นที่เมืองหลวงหรือหัวเมืองต่างๆนะครับ เพื่อมาหางานทำในช่วงที่ไม่ได้ทำนา ด้วยความที่มีวิถีชีวิต วัฒนธรรมและภาษาที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ก็ทำให้ถูกเหล่าคนในพื้นที่มองว่า คนอีสานเนี่ยด้อยกว่าตัวเอง และยิ่งคนส่วนใหญ่ย้ำนะครับว่าคนส่วนใหญ่มาทำงานในอาชีพใช้แรงงาน พวกเขาจึงโดนมองเหยียดครับ การเหยียดคนอีสานนะครับมีมานานมากๆนะครับยิ่งในช่วงยุค 70 ถึง 2000 ต้นๆนะครับ สื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นละคร ภาพยนตร์ มักจะสื่อภาพลักษณ์ของคนอีสานออกมาในบทบาทของคนใช้บ้าง ผู้ใช้แรงงานบ้าง หรือเป็นตัวละครที่มีลักษณะซื่อๆ และมีการมาทำเป็นมุกตลกแนวแบดโจ๊กในตลกคาเฟ่ที่เล่นเองโดยคนอีสานน่าจะเป็นส่วนที่ย้ำให้ภาพลักษณ์ของคนอีสานต่อคนทั่วไป ดูน่าเหยียด และการเหยียดคนอีสานที่ฮิตที่สุดก็คือการเรียกว่าไอ้ลาว หรือลาว การเหยียดคนอีสานนะครับมันรุนแรงจนถึงขนาดถ้าเป็นครอบครัวคนอีสานที่อพยพมาทำงานในเมืองตามภาคอื่นๆ เด็กๆเนี่ยครับผมที่มาจากครอบครัวที่พ่อแม่เป็นคนอีสาน เวลาไปโรงเรียนก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าครอบครัวตัวเองเป็นคนอีสานครับ เนื่องจากไม่ให้เพื่อนล้อว่าไอ้ลาวไอ้ลาวก็มี จนมาในยุคหลังๆที่อินเทอร์เน็ตเริ่มแพร่หลายจนถึงปัจจุบันการเหยียดคนอีสานนั้นก็เบาบางลงไปครับ จนแทบจะไม่มีในหน้าสื่อแล้ว พฤติกรรมการเหยียดคนอีสานก็ไม่เป็นที่ยอมรับอีกต่อไป เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่อารยะในตัวผู้เหยียด และเป็นพฤติกรรมที่สังคมรังเกียจ ในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะครับ โลกโซเชียลไทยก็เริ่มเกิดปรากฏการณ์ที่น่าสนใจบางอย่าง การใช้คำว่าคนอีสานในพื้นที่คอมเมนต์ เช่น สมแล้วที่เป็นคนอีสาน คนอีสานอธิบายที หรือแม้กระทั่งการพิมพ์เพียงแค่คำว่า คนอีสาน เพียงเท่านี้นะครับ โดยที่มันไม่ได้มีบริบทใด ๆ เลย มันก็สามารถที่จะจุดชนวนให้เกิดการโต้เถียงรุนแรงได้อย่างไม่น่าเชื่อ หลายคนที่ได้เห็นคอมเมนต์เหล่านี้นะครับ อาจจะรู้สึกว่านี่มันเหยียดชัดๆเลยเว้ย อีกฝ่ายก็จะตอบกลับว่าไม่ได้เหยียดแค่พิมพ์ชื่อภาคเฉยๆ แล้วทั้งสองฝ่ายก็จะเกิดการโต้เถียงกันไปกันมานะครับ จนมันกลายเป็นประเด็นถกเถียงว่าตกลงแล้วคำว่าคนอีสานเนี่ยมันกลายเป็นคำเหยียดไปตั้งแต่เมื่อไหร่คำตอบสำหรับคำถามนี้นะครับอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวคำแต่มันอยู่ที่ฝั่งผู้รับสารครับคำว่าคนอีสานเป็นเพียงแค่ป้ายชื่อทางภูมิศาสตร์เพียงเท่านั้น แต่การรับรู้และการตีความของคนในสังคมไทย กลับทำให้คำธรรมดานี้มีน้ำหนักเชิงอารมณ์และอคติแฝงโดยไม่รู้ตัวนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือการพิมพ์คำว่าคนอีสานในคอมเมนต์จำนวนมาก มันอาจจะไม่ได้มีเจตนาที่เหยียดเสมอไปนะครับ แต่มันก็ทำไปเพื่อการหยอกแรงๆหรือเป็นการปั่นมากกว่าจริงจัง คือแค่อยากจะรู้ว่าใครหัวร้อน ใครจะดิ้น แค่นั้นแหละครับคือเป้าหมาย และบางทีนะครับ คนที่พิมพ์ข้อความเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นคนอีสานด้วยซ้ำไปนะครับ แต่การถามว่าเหยียดหรือไม่เหยียดอาจจะไม่ใช่คำถามที่แม่นยำที่สุดครับ เพราะคำว่าเหยียดในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้พูดเสมอไปครับ แต่มักจะขึ้นอยู่กับว่าผู้ฟังรู้สึกอย่างไร และนี่ครับคือจุดที่น่าสนใจของวาทกรรมปัจจุบันคำพูดหนึ่งประโยคเดียวกัน ถ้าพูดอีกคนหนึ่งอาจจะกลายเป็นมุกตลกนะครับ แต่ถ้าไปพูดกับอีกคนมันอาจกลายเป็นคำที่ดูถูกที่ไม่น่าจะรับได้ ในมุมหนึ่งนี่คือความหลากหลายทางการรับรู้ของมนุษย์ แต่ก็อีกมุมหนึ่งนี่ก็อาจจะเป็นการสะท้อนถึงความเปราะบางบางอย่างในใจของคนฟังเอง ผู้ใช้คำว่าอีสานส่วนใหญ่นะครับจึงมักจะเถียงอยู่บนหลักการที่ว่าผมไม่ได้เหยียดผมแค่พิมพ์ชื่อภาคเฉยๆคุณจะรู้สึกว่ามันเหยียดนั่นมันก็เรื่องของคุณฟังแล้วก็อาจจะดูว่าโหดร้ายนะครับแต่มันก็สะท้อนให้เห็นถึงสิทธิ์ในการตีความของแต่ละฝ่ายไม่ต่างจากงานศิลป์ที่คนหนึ่งอาจจะมองว่าสวยอีกคนมองว่าไร้สาระและที่สำคัญครับเราไม่สามารถไปบังคับให้ทุกคนตีความคำพูดเหมือนกันได้เลยและถ้าคำว่าคนอีสานเป็นคำกลางๆจริงๆนะครับแต่ทำไมอะครับถึงมีบางคนที่รู้สึกเจ็บปวดเมื่อได้ยินนั่นมันก็อาจจะเป็นเพราะสิ่งที่เรียกว่าความทรงจำทางสังคมหรือ Social Memory นะครับที่มันถูกฝังไว้กับคำคำนี้ในอดีตในครั้งที่สื่อไทยละครไทยมุกตลกไทยเคยใช้คำว่าอีสานนะครับเป็นเครื่องมือในการสร้างตัวตลกเป็นตัวตลกที่ซื่อๆกินปลาร้าอยู่ในบทบาทของคนใช้แรงงานคนใช้คนไม่รู้หนังสือภาพพวกนี้ครับมันกลายเป็นภาพจำที่ฝังในหัวผู้คนโดยที่ไม่รู้ตัวซึ่งต่อให้ไม่มีใครเหยียดออกมาตรงๆนะครับพิมพ์แค่คำว่าสมแล้วที่เป็นคนอีสานคนอีสานคนอีสานอธิบายทีภาพจำเหล่านี้ก็จะผุดขึ้นมาอยู่ดีครับเหมือนมีใครไปกดปุ่มปมด้อยในใจให้ทำงานโดยอัตโนมัติแต่อีกคำถามหนึ่งครับอีกคำถามหนึ่งก็คือเราจะทำให้คำนี้กลายเป็นคำต้องห้ามไปตลอดเลยเหรอนี่คือปัญหาอีกด้านหนึ่งครับที่สังคมที่จะต้องตั้งคำถามกลับหากเรายังให้ความรู้สึกของใครบางคนกลายมาเป็นมาตรวัดความถูกต้องของภาษาทั้งหมดเราจะยังพูดอะไรกันได้อยู่ไหมครับหากเรายอมรับว่าทุกคำพูดสามารถตีความว่าเหยียดได้แล้วความหมายของคำว่าเหยียดก็จะถูกขยายจนไร้ขอบเขตและเมื่อมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับคนก็จะเริ่มไม่กล้าพูดอะไรเลยเพราะไม่รู้ว่าวันหนึ่งคำธรรมดาที่พูดไปจะกลายเป็นคำต้องห้ามเมื่อไหร่นี่ไม่ใช่การสนับสนุนให้ใครไปพูดจาดูถูกหรือเหยียดคนอื่นนะครับแต่มันคือการตั้งคำถามกับพลังของการตีความในยุคนี้ที่บางครั้งมันอาจจะมีการบิดเบือนเจตนาของผู้พูดจนผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงการที่ใครบางคนจะพิมพ์คำว่าคนอีสานในคอมเมนต์โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นคำหยาบหรือคำดูถูกเขาก็ไม่ควรถูกรีบตัดสินว่าเหยียดได้ในทันทีนะครับเช่นกับคำว่าคนใต้คนเหนือคนกลางซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในขณะเดียวกันนะครับคนที่ไม่พอใจกับคำพูดเหล่านั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกและแสดงออกตามวิถีของเขาแต่คำถามที่สำคัญคือเราจะอยู่ร่วมกันในพื้นที่โซเชียลได้อย่างไรครับเมื่อแต่ละคนมีเส้นความรู้สึกที่ไม่เท่ากันบางทีครับคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่การพูดหรือการห้ามรู้สึกแต่มันอยู่ที่ว่าการรู้ว่าคนพูดนั้นพูดเพราะอะไรและคนฟังฟังแล้วรู้สึกอย่างไรและเราก็จะจัดการกับความแตกต่างนั้นอย่างมีสติได้แค่ไหนคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับผมแลกเปลี่ยนกันได้ภายในช่องคอมเมนต์นะครับ
เกิดกี่ชาติก็อย่าให้พ้นความเป็นอีสานเกิดมาเป็นคนอีสานทุกชาติไปเพราะเป็นคนอีสานเพราะเป็นคนอีสานคนอีสานคนอีสานอีสานโว อีสานโว อีสาน